ท่านได้อะไรจากการทำสมาธิ
ไม่ได้เลย ข้าเสียความโกรธ ข้าเสียความทุกข์ ข้าเสียความกังวล ข้าเสียความไม่มั่นคง ข้าเสียความกลัววัยชรา และข้าได้ชัยชนะเหนือความตาย ภิกษุทั้งหลาย ตอนนี้ข้าปฏิบัติตนอย่างดีที่สุด หากว่ามีไฟไหม้ป่า มันจะเผาผลาญพืชพันธุ์ ต้นไม้ที่ขวางทางอยู่เพื่อลุกลามต่อไป ยิ่งเผาผลาญเชื้อเพลิงเท่าไหร่ เปลวไฟยิ่งร้อนแรงเท่านั้น เช่นเดียวกับการประพฤติที่ไม่ดี มันจะร้อนแรง หากเรายิ่งเติมเชื้อฟืน ความโกรธ ความกังวล ความโลภ ความกลัว มันจะยิ่งร้อนแรงมากขึ้น หากเรายิ่งโหมกระพือใส่มัน ไฟแห่งความเกลียดชังจะอยู่ ไฟแห่งความละโมบจะอยู่ หากเรายังคงยึดติดกับเรื่องทางโลก หากคนเราจดจ่อแต่กับการได้มาซึ่งวัตถุ ยิ่งได้มามากเท่าไหร่ก็ยิ่งวุ่นวายมากขึ้นเท่านั้น เขาจะไม่มีวันพอ เขาจะอยู่ด้วยความหวาดกลัว หากเราตัดความมั่งมีออกซะละหากเราตัดสิ่งกีดขวางออกไปได้ล่ะ เราก็จะไม่ต้องกลัวอนาคต หรือจมปลักอยู่กับอดีต เราจะเป็นคนที่มั่นคง เราจะอยู่กับแต่ละช่วงของชีวิต เราจะตั้งตนอยู่ที่จุดศูนย์กลาง ไม่เอนไปซ้ายขวา เราจะมีแต่ความสุข เราจะไม่อยากได้อยากมี แต่เราจะได้รับความสุขจากโลกใบนี้
2-3 วันมานี้ มีบางอย่างกวนใจข้า ชีวิตที่สุขสบาย ความงาม และชื่อเสียงที่สะสมมา มันมีความหมายหรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้นหากวันหนึ่ง มันหายไป
ความงามย่อมถดถอยอมราปาลี ไม่มีอะไรยั่งยืนในชีวิต มันมีแต่จะเพิ่มความโศกเศร้าในใจของเรามากยิ่งขึ้น วัตถุอาจจะไม่มีคุณค่า แต่การยึดติดความงามนั้น มันจะเป็นสิ่งที่เกาะกุมเราไว้ มันจะเพิ่มอัตตาของเจ้า หล่อเลี้ยงอัตตา แต่มันไม่ยั่งยืน เมื่อทำสมาธิ เจ้าจะพบว่า เจ้ายึดติด กับสิ่งที่เสื่อมสลายได้ แล้วความทุกข์ของเจ้า จะค่อยๆหายไปทีละน้อย แล้วเจ้าจะสัมผัสความสุข ที่ไม่อาจถูกพรากด้วยความตาย หรือถูกพรากด้วยอายุ
ข้าจะเดินทางตามที่ท่านชี้ให้ ได้โปรดไปที่วังอมราวันเถิด ข้าจะดีใจมาก
ข้าจะไปแน่
ตอนท่านพูดกับอัมราปาลี ความงามของนางไม่กระทบตัวท่าน ท่านมีสติที่สูงส่ง แต่ถ้ามีหญิงงาม มาอยู่ตรงหน้าภิกษุ เขาจะทำเหมือนท่านได้ยังไง
ความงาม ความน่าเกลียด ใจของเราสร้างสองสิ่งนี้ขึ้นมาเอง สิ่งนั้นเกิดจากธาตุสี่และขันธ์ทั้งห้า เหมือนกับที่จักรวาลนี้ถูกสร้างขึ้น ถ้าเรามองมันด้วยสายตาของศิลปินแล้ว ทุกสิ่งอาจดูสวย หรือทุกสิ่งอาจดูน่าเกลียดก็ได้ ก้อนเมฆ สายลม หรือว่าแสงแดด ไม้งามในฤดูใบไม้ร่วง และป่าไผ่ที่น่าหลงไหล ทุกอย่างล้วนสวยงาม แต่ว่าไม่มี ความงามใดที่ ชนะใจคนได้เหมือนความงามของสตรี หากชายใดหลงไหลความงามนั้น เขาย่อม จะต้องออกนอกลู่นอกทาง หากเจ้า ลงลึกเข้าไปในจิตสำนึกของตัวเองแล้ว สิ่งที่เจ้า ได้เห็นจากภายนอกว่าสวยงามนั้น มันจะไม่ สามารถดึงดูดเจ้าได้อีก มันจะไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้อีก
งั้น ความงามคืออะไร
ความงามก็คือนิรันดร์ มันจะไม่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ หัวใจที่ เปี่ยมด้วยเมตตา ไม่เคยจะผูกมัดกับสิ่งใด หัวใจที่ มีความสงบ และมีความสุข คือความจริงอันนิรันดร์ แค่ฝึกฝน ประตูบานนี้เปิดสำหรับทุกคน ขอแค่เจ้า ย่างเท้าก้าวแรกออกมา